บ้านเรามีรำวงผ้าขาว
มา
บ้านเราชื่อจังหวัด
นครนายก
อำเภอของเราคือ
องครักษ์
องครักษ์
รพสต.
บ้านเขมรฝั่งใต้
บ้านเขมรฝั่งใต้ <laughs> เราจะทำให้ผ้าขาวม้าที่นี่ครับว่ามันมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีมนต์เสน่ห์ คนไปเห็นผ้าขาวม้าที่ไหนนะครับในจังหวัดอื่นๆก็จะต้องร้อง <laughs> เพราะคิดถึงรพสต.
บ้านเขมรฝั่งใต้
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจ ยึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนปากกันตลอดเข้าวัดทำบุญอกเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อง ยามแขกไปใครมาเยือนนะ แบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจึงไป ปันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเป่าเป่าจอจอร่างกายสบายดีบ่ ถามด้วยความห่วงใย
สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนความสดใส มวลคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตูมลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ลา อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนความสดใส มวลคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ก็เราได้มาอยู่ที่รพสต.บ้านเขมรฝั่งใต้ ชื่อก็แปลกแล้วนะครับมีความเป็นมา แล้วก็รำวงพระขม้าเนี่ย รำโชว์ไปแล้ว2 รอบ ปรากฏว่าได้ผู้ชนะ จากการตัดสินเนาะ ได้ผู้ชนะอยากเห็นไหมครับ นี่ผู้ชนะ ถามว่าทำไมเขาชนะ ใช่ไหม คือตลอดเวลาที่เขารำด้วยความสุข เห็นฟันตลอดคือยิ้มตลอดเนี่ย เพราะนั้นเขาได้ใจไงกรรมการท่านดูดิมิสยูนิเวิร์สเพิ่งประกวดไปอ่ะ อย่างนี้อะไรเดินอย่างนี้ นะ ท่านไปดูจีนนะเวลาเขารำจีนเกาหลีญี่ปุ่นยิ้มแต่คนไทยลืมยิ้ม ผมเข้าใจนะครับว่าถ้าท่าน ยิ้มเนี่ยท่านจะลืมไอ้จังหวะ เพราะนั้นท่านท่องจังหวะไว้ผมเข้าใจ <laughs> นะแต่คนนี้เขาเป็นนางรำเก่าใช่ไหมฮะ ท่านเป็นนางรำเก่าใช่ไหม ฮะ เหรอไม่เคยรำเลยแต่ว่ารอยยิ้มชนะใจเพราะนั้นจำไว้เลยครับ ยิ้มเท่านั้นที่เปิดหัวใจออกไป แต่ว่าทุกคนต้องขอบคุณมากโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านเขมรฝั่งใต้ ก็เราจะนำไปออกในสื่อนะครับทั้งช่อง 5 นะแล้วก็ช่อง 9 ก็ เมื่อกี้ก็คุยกันนอกรอบ บ้านเขมรฝั่งใต้ท่านก็เล่าให้ฟังว่า สมัยกรุงศรีอยุธยาถ้าอ่อนแอเขมรก็จะบุกเข้ามา เหมือน มายึดเชิงเทินตรงนี้ไว้เนาะ แต่ถ้าอยุธยาเข้มแข็ง อาณาจักรอโยธยาก็จะเคลื่อนพลไปตี ทางเขมรเพราะฉะนั้นจึงมี เขมรฝั่งใต้ฝั่งเหนือมาหล่นอยู่แถวนี้ แต่วันนี้ไม่ได้เหลือแล้วพวกเรานะเป็นไทยไปหมดแล้ว และยังมีพวกที่มาจากเวียงจันทร์ยังมีพวกที่เป็นพวนราวพวนอยู่ในนครนายกนี่เพียบเลยคาบเกี่ยวกับปราจีนบุรีพูดอีสานได้ทั้งจังหวัดเมื่อก่อนก็คือลาวแหละ เพราะฉะนั้นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเนี่ยปนเปื้อน และเราเป็นนานาชาติไปแล้ว เพราะเรามีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ หลายวิชาที่วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา <laughs> ของแม่ชีใจบุญนะครับมาตั้งที่นี่แล้วมีการสอนอะไรนะวิทยุการบินเหรอ
มีทุกสาขาค่ะ
เหรอ
แอร์ไลน์
ฮะทำไม มีอะไรนะฮะ สอนอะไรบ้าง วิทยาลัยนานาชาติของท่านนะฮะ
สอน ที่โดดเด่นคือคณะพยาบาลศาสตร์ของเราค่ะ
เนาะ
ซึ่งเปิดมาแล้ว 17 ป
17 ปีที่องครักษ์เนี่ยนะ
ี ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อวิไลให้ชัดหน่อยนะฮะ
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาค่ะ
มันก็เหมาะสมที่เมื่อก่อนนี้เรามีเขมร เรามีลาวเรามีไทย และวันนี้เรามีนานาชาติภาษาอังกฤษเนี่ยคือองครักษ์นครนายกของเราเนาะ คือใครจะมาดูหมิ่นดูแคลนไม่ได้ และวันนี้วัฒนธรรมไทยจากผ้าขาวม้าก็ถูกฉายชัดออกมานะให้เกิดประโยชน์ในผ้าขาวม้าเนี่ยนะ นี่ไทยแท้เลยไทยโบราณเลย นี่เอามาโชว์ รากเหง้าประวัติศาสตร์และก็ความเป็นมาของพี่น้องที่อยู่องครักษ์จังหวัดนครนายกไม่ธรรมดาแถมชื่อจังหวัดก็มีมงคลนะฮะ ชื่อว่าจังหวัดนครเป็นนครของนายก <laughs> วันนี้เราได้นายกเศรษฐานายกเศรษฐีแต่ <laughs> พี่น้องประชาชี <laughs> ยังแบกระดินอยู่เนี่ยรอ10,000 บาทใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ว่ากันไป ตามรูปลักษณ์ของเราแต่สิ่งที่ฉายชัดก็คือวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งทางวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาได้มาจับมือกับทางรพสต.
สต
บ้านเขมรฝั่งใต้
ครับผม
เอาจับเลยฮะจับ โอเคจับงี้นะเขย่าเลยฮะ นี่ จับมือและนำสิ่งดีๆนะครับที่ทางวิทยาลัยเนี่ยสอน บุคลากร เอามารับวัฒนธรรมที่นี่และมาฝึกงานที่นี่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เกื้อกูลกันได้อย่างดีเขย่าหน่อยครับ <laughs> เจอตั้งนานยัง ไม่จับมือนะเพิ่งจับวันนี้ นี่คือการร่วมมือหรือว่า MOU ร่วมกันระดับพื้นที่ติดดินเลยนะครับแล้วท่ารำท่าเต้นต่างๆนี่ นะเห็นบอกว่ามันไปสู่ สากลละ
ท่ารำแล้วก็แต่ละท่าเนี่ยมันสามารถไปบริหารร่างกายในการ เกี่ยวกับดูแลผู้ป่วยในการรักษาผู้ป่วยสำหรับผู้สูงอายุเป็นการส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ
มันแปลกที่นี่ทำไม ที่ท่านว่ามี ผู้ป่วยสโตรกเยอะ เนาะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนก็คือว่าเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีนะมีผู้ป่วยที่เป็นสโตรกเยอะมากครับแล้วก็มีผู้พิการที่ขึ้นทะเบียน กับรพสตเนี่ยครับแล้วก็ องค์กรปกครองท้องถิ่น เยอะเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครนายก
โอ้
นะครับเนื่องจากก็คือว่าพฤติกรรมสุขภาพของประชาชน ที่ผิดไป
อืม
นะครับก็คือเราก็ปรึกษากับทางภาคีเครือข่าย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาหรือว่ามสวที่เป็นมหาลัยที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
ครับ อ่า
มาดูแลผู้ป่วยในพื้นที่สามารถเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น
อืม เนาะ และจนวันนี้ก็เกิดศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพชุมชนร่วมสุขขึ้นมา
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเราจับมือกับหลายภาคส่วน และสำคัญสุดก็เกิด รำวงพระขม้าขึ้นมา
ใช่ครับ
นะครับทำให้จิตใจเข้มแข็งคึกคัก และพร้อมจะลุยโลดต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ผมต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของผมไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซามหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นะครับแล้วก็โรงพยาบาลองครักษ์พร้อมด้วยอสมพี่น้องอสมและประชาชนตำบลโพแทนที่ร่วมด้วยช่วยกันดูแลสุขภาพของตนเองและฟื้นฟูสุขภาพของตนเองให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงที่ดีขึ้นครับผม
ทางวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะโดยเฉพาะคณะพยาบาลศาสตร์นะคะก็รู้สึกยินดีที่ได้ ภาคีเครือข่ายอย่างท่านผอ.นะคะรพสต.เขมรฝั่งใต้นะให้ความร่วมมือในการทำวิจัยรำวงผ้าขาวม้าซึ่งงานวิจัยของเราได้รับการตีพิมพ์นานาชาตินะคะก็รู้สึกยินดี ซึ่งเราจะเอาผลงานของเราเนี่ยมานำเสนอแล้วก็เผยแพร่นะคะเพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเขตตำบลของเราค่ะ
เพราะว่าพื้นลึกของคนที่นี่นะครับมีจิตใจสนุกสนานอยู่แล้ว แล้วก็มีวงดนตรีลูกทุ่งเก่าแก่ ปัจจุบันนี้ก็ผันแปรมาสู่แตรวงบวชนาค และพี่นี่ก็เป็นถือว่าเป็นหัวหน้าคณะนะทำให้คณะของเราเข้มแข็ง เมื่อเขาเล็งเห็นว่าพื้นที่ของเรามีความสำคัญเขามาส่งเสริมนู่นนี่นั่นความรู้สึกของท่านครับ
ก็ ดีใจนะคะที่ เซนต์เทเรซ่ามาให้ความรู้แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากผอ.บรพจน์วงปานค่ะ
ไม่เขาไม่ได้มองข้ามแม้ว่าอยู่ในทุ่งนาป่ารกอะไรตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แต่นี้ก็ทุ่งนาป่ารกของเราที่ ไล่หยิบกันไม่จับไม่ได้แล้วไล่เป็นล้าน เนาะโอ้ก็รวยแล้วองครักษ์เนาะคุณพเยาฝังสุขปัจจุบันนี้ก็ยังทำแตรวง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
บอกเบอร์โทรศัพท์เลยเผื่อใครจะหาไป
ก็ ชื่อแต่วงชื่อลุงโพทองค่ะ
ลุงโพทอง
เบอร์ของ นี่ก็ 0861775404 ค่ะใครจะติดต่อก็ติดต่อได้เลยค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะ
นั่น
ถ้าคนไม่มีตังค์นะฟรีค่ะ
นั่นโอ้
ไม่มีจริงๆนะคะ
ใจบุญด้วยนะครับ ที่นี่เป็นดินแดนแห่งความสนุกสนานคลึกคลื้นแล้วเราก็ร่วมมือกันไล่โรคภัยร้ายแรงออกไปจากพื้นที่ให้ทุกคนมีจิตใจรุกรบและเข้มแข็งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราจะเป่าแตรนะครับแต่ลันแต่ละลันแต่ละลันตันตาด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 าตาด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 าอะดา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 ตาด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 า เด้อเด้อเด้อ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง